และในตอนนี้เจมเหลือ Robux ประมาณ 10,000 นิดๆและถ้าเกิดในคลิปนี้ใครเจอเจมเท่ากับคนคนนั้นโชคดี เพราะว่าในคลิปนี้เจมจะให้คนคนนั้นทำการเลือก 1 ผลจาก 2 ผลที่เจมเลือกเอาไว้ให้ ก็อย่างเช่นแบบว่าถ้าเจมทำการเลือกมังกรและก็ลีโอพาร์ดเอาไว้ และถ้าเกิดคนคนนั้นเลือกผลลีโอพาร์ดรับไปเลยผลลีโอพาร์ดถาวร แต่ว่าคลิปนี้ก็ไม่ได้ดูฟรีนะครับทุกคนฝากกันกดไลค์ subscribe ให้กันด้วยนะครับ และก็ลืมบอกไปเลยว่าในคลิปนี้เราได้แรงบันดาลใจมาจากช่องช่องหนึ่งนะครับทุกคนช่องนั้นก็มีชื่อว่า Mr. Beast นะครับรู้จักกันอยู่แล้วเนาะและเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราทำการเริ่มกันเลยดีกว่า
เฮ้ยอยากเติม Robux จังเลยมีร้านไหนแนะนำบ้างไหมเนี่ย
อ้าวอีหนูสนใจร้านเติม Robux งั้นหรอ งั้นเอาร้านนี้ไปเลย ร้าน Jamemy Shop บริการสุดโหด จนอยากจะกระโดดกอดคนซื้อ มีบริการรับเติม Robux ระบบ ID Pass สุดคุ้ม แล้วยังรับกดผลปีศาจ game pass map Blox Fruits อีกด้วย แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปกระโดดกอด เฮ้ย ต้องไปใช้บริการกันแล้วไหมล่ะ สนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ช้าก่อน ถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆปู่ย่าตายายพี่ป้านาอาพ่อแม่คนไหนต้องการจัดคอมราคาถูก ยันไปถึงราคาสูง และสวยคอมสเปคเทพๆ บักเจมขอแนะนำที่นี่เลยครับผม I have CPU ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมไม่ได้มีแค่ขายคอมนะครับ มีขายข้าวสารแล้วก็อุปกรณ์ gaming gear ด้วยเด้อ นึกถึงร้านคอมที่แบบว่าจับๆแล้วก็เฟี้ยวเฟี้ยวแถมบริการหลังการขายดี บอกเลยว่าให้นึกถึงที่นี่ I have CPU สนใจลิงก์เว็บไซต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมาประกอบคอมหรือว่ามาซื้อกันก็ได้เด้ออาจุบมั่ว
ลงเซิร์ฟมาแล้วนะครับคุณผู้ชมก่อนจะไปเริ่มก็ฝากร้าน Jamemy Shop ไปใช้บริการกันได้นะครับมีขายไก่ตันมีกดผล game pass rate 5นะครับทุกคนไปใช้กันได้เด้อมาเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนแรกกันดีกว่านะครับและรู้สึกว่าเขาจะอยู่ตรงเกาะนี้นะครับทุกคนนี่โอเคเหมือนเขาน่าจะมาทำการมาทำการฟาร์มนะโอเคเดี๋ยวเราให้เขาเลือกกันไปเลยละกันทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นสายฟาร์มนะครับงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเลือกระหว่างผลแสงหรือว่าผลพระนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ใส่เขากันดีกว่านะครับนี่เพื่อนนายจะเลือกผลแสงหรือว่าผลพระเดี๋ยวขอก๊อปปี้เอาไว้ก่อนนะครับไม่อยากพิมพ์ซ้ำนี่ไหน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 อยู่ไหนละอยู่ไหนละเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาแสงหรือเอาพระให้เลือกมาหนึ่งผลเลยอ้าวเพื่อนคนนี้ดันไม่ตอบอีกคนนึงดันตอบแทนนะครับเอาใหม่เอาใหม่ถือว่าเราเจอคนนี้และคนนี้เป็นผู้โชคดีนะครับทุกคนแสงหรือพระจริงๆพระมันต้องโอ้นี่ไงฮูเมนบุสดาโอเคผลพระจัดไปเลยเพื่อนนะฮ่าฮ่าก็อย่างบอกกันไปเลยว่าในคลิปนี้นายโชคดีนะจ๊ะเขาชื่อว่าอะไรเขาชื่อว่าโอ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 นะครับนี่คนนี้ค่าหัว200กว่าอ่ะจัดผลพระไปเลยครับคุณโอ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 เอาไปเลย my friend เอาไปเลยเพื่อนตั้งใจฟาร์มเด้อเรียบร้อยชแวบหายไปในพริบตา Robux เย้ เย่ เขาดูท่าน่าจะดีใจน่าดูนะครับนี่ไหนโชว์ซิโชว์ซิโชว์ผลปีศาจหน่อยให้ข้ารู้ว่านายได้แล้วโชว์หน่อยสิเพื่อนโชว์พลังแห่งผลพระหน่อยเอาจริงๆนะเจ้าของรหัสยังไม่มีผลถาวรเลยนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็นรหัสรองนะครับไม่ใช่รหัสหลักนะ ไหนโชว์หน่อยสิ อย่างนั้นแหละ very good เสร็จกันไป1คนแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีคนต่อไปกันเลยดีกว่าก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนว่าคลิปนี้ถ้าเราเจอใครเท่ากับคนคนนั้นโชคดีนะครับมาทำการเปิดฮาคิสังเกตกันเลยนะครับในตอนนี้ก็เป็นฮาคิสังเกต V1 อยู่นะครับผมตรงเกาะลิงจะมีคนไหมเอ่ยเอ้านี่ไงเจอแล้วอ่ะเราเจอเป็นพ่อหนุ่มคนนี้คนแรกนะครับพ่อหนุ่มคนนี้ก็นายเราไปด้วยเพื่อนเหมือนเขาจะค่าหัวประมาณ 3,000 นะครับน่าจะพอมีวงมีเบลอยู่พอสมควรงั้นเดี๋ยวเราให้เขาเลือกผลปีศาจกันดีกว่านะครับว่าแต่เอาผลอะไรดีอ่ะงั้นเดี๋ยวคนนี้ให้เขาเลือกระหว่างมืดกับน้ำแข็งละกันนะมานายอยู่เฉยๆอ่ะโอ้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 ตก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 โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวขอนั่งก่อนเดี๋ยวขอนั่งก่อนนั่งได้ไหมนั่งไม่ได้อีกโอเคไม่เป็นไรนี่เพื่อน dark หรือน้ำแข็งเลือกมาเลยผลหนึ่ง dark หรือว่าไอซ์ต้องการผลไหนบอกอัวสิคิดก่อนอ้อคิดออกแล้วเอาน้ำแข็งละกันโอเครอสักครู่มาเดี๋ยวเราไปกดผลน้ำแข็งให้กับคนคนนี้กันนะครับทุกคนพ่อหนุ่มค่าหัว 3,000 โอเคจัดไปเลย very good ผลน้ำแข็งตึงๆน้ำแข็งก็น่าจะไม่กี่ Robux นะครับแต่ว่าเราตั้งใจกดให้อยู่แล้วจะพงจะแพงเราก็พร้อมจะเปย์ไหน ชื่อว่าวันวันวันอ่ะคนนี้นะครับทุกคนจัดไปเลยอ่านยังไงให้เป็นวันวะอ่ะเอาเป็นว่าจัดไป750 Robux เปี้ยงเรียบร้อยเรียบร้อยไปแล้วเพื่อนเป็นยังไงไหนเพื่อนเพื่อนโชว์หน่อยสิเพื่อนเพื่อนโชว์หน่อยโชว์โอ้นี่ไงหยิบมาแล้วน้ำแข็งแย่ ตั้งใจในการฟาร์มนะครับโอเคเราไปโลก2กันบ้างดีกว่าทุกคนในโลก1นี้ก็จัดไปสัก2คนละกันนะครับมาเดี๋ยวเราไปโลก2กันต่อเนาะใครเจอเราคนแรกก็รับไปเลยนะครับทุกคนผลถาวร
A few moments later.
ลงเซิร์ฟกันไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมในจังหวะนี้โอเคมาเราทำการเปิดฮาคิสังเกตกันเลยดีกว่านะครับและถ้าเกิดเราเจอใครคนแรกเท่ากับคนคนนั้นโชคดีนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะไปหาคนที่เราเจอคนแรกกันดีกว่านะจ๊ะตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะที่มีชื่อว่าเดดโรซ่านะครับทุกคนหรือก็คือไอ้เจ้าเกาะคาเฟ่แมนชั่นหรือก็คือเกาะโดฟาแล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับมาเลยเหมือนจะได้ยินเสียงคนใช้ skill หมัดสายฟ้าโอ้โหคือตรงนู้นอ่ะเราแบบคือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเจอใครคนแรกนะครับเพราะว่ามีคนเต็มเลยงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอดูก่อนละกันว่าใครหน้าแบบ คนนี้อ่ะให้เป็นคนนี้ละกันนะครับทุกคนพอรู้สึกแบบว่าลงฝั่งมารีนคนเดียวใจเองมันได้โอเคเดี๋ยวคนนี้เอาเป็นอะไรดีเดี๋ยวคนนี้เอาผลตึงๆไปละกันนะจ๊ะโมจิหรือชาโด เรียกมาพ่อหนุ่มฝั่งมารีนเซียนเซียนเซียนเอามาสักผลหนึ่งเองจะเลือกอะไรระหว่างโมจิเอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่สนใจเหรอเอาอะไรเพื่อนถ้าไม่สนใจเท่ากับคนคนนี้ไม่ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะให้โอกาสเขาอีกหนึ่งรอบนะครับว่าโมจิหรือว่าชาโดนะครับผมถ้ารอบนี้เขาไม่บอกก็ตามนั้นนะครับทุกคนเราจะไม่ให้สิทธิ์คนอื่นนะครับอ่ะเอาใหม่ โอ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  พิมพ์โมจิก็ผิดเราอ่ะช่างไปแล้วกันเองจะเอาอะไรเพื่อนโมจิหรือชาโดให้เวลาตอบโอเคตอบโอเคงั้นเอาเป็นว่า <laughs> ไม่เลือกสักผลก็ไม่ต้องเอาละกันนะครับทุกคนมางั้นเดี๋ยวเรามาถามพ่อหนุ่มคนนี้กันดีกว่าเฮ้ยเฮ้เฮ้นายอ่ะนายอ่ะเฮ้เฮ้เพื่อนโมจิฟอร์ไม่ได้แลกไม่ได้แลกนะจ๊ะจะให้ถาวรไปเลยตรงนี้คนค่อนข้างจะชุลมุนมากเลยนะครับทุกคนในจังหวะนี้ค่อนข้างจะชุลมุนมากเดี๋ยวเราหาคนที่แบบอ่ะคนนี้ละกันนะครับเอาคนนี้ละกันนายนายนายอ่ะเอาเป็นพ่อหนุ่มแชงคูดละกันเราให้เลือกนะพ่อหนุ่มแชงคูดว่านายจะเอาโมจิหรือว่าชาโดมันไปไหนแล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนให้เลือกให้เลือกเองจะเอาอะไรเพื่อนเองโชคดีนะที่มาเจอเราในตอนนี้เรากำลังแบบว่าอยากจะแจกแต่ถ้านายไม่เอาเอ้ยเขาเอาโอเค โมจิโอเคจัดไปเลยพ่อหนุ่มคนนี้ GUA นะครับ GUA เป็นพ่อหนุ่มแชงคูดต้องการผลโมจิถาวรงั้นจัดไปเลยโมจิให้กับพ่อหนุ่มที่มีชื่อว่า GUAR GU GU คนไหนวะอ๋อ JU นี่ไงเจอแล้วใช่ไหมอ่ะใช่จัดไปเลยโมจิราคา240 Robux ที่ร้าน Jamemy ช็อปประมาณ400กว่าบาทนะครับจัดไปเลยโชว์แวบนี่โชว์โชว์โชว์ไหนโชว์ให้อัวเห็นซิโชว์ให้เราเห็นหน่อยเอาทำไมมันพิมพ์ทำไมแป้นมันหลอนเนี่ยอะโชว์หน่อยไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> เต็มใจเต็มใจแค่อยากให้นายโชว์ผลนะช่วยโชว์ให้เราดูหน่อยได้ไหม Can you show me โชว์ให้เราดูหน่อยโมจินะเพื่อนเราอยากจะรู้ว่านายได้ไปหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอาการบั๊กหรือว่ายังไงแต่ถ้าเขาไม่โชว์ก็ จะโชว์ไหมสงสัยน่าจะไม่โชว์นะครับทุกคนโอเคงั้นถ้าไม่โชว์ก็ปล่อยไปละกันเอาเป็นว่าพ่อหนุ่มคนนี้ได้โมจิไปนะ มาโลก3กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวคนที่โลก3จะน้อยใจกันนะครับซึ่งโลก3นี้เราอาจจะแจกเป็นโลกสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าโลก4โลก5มันไม่มีนะครับในตอนนี้โอเคซึ่งก็เปิดฮาคิดดูเลยละกันว่าในตอนนี้จะมีคนอยู่เกาะพอร์ตหรือเปล่านะครับแต่ว่าเท่าที่ดูมาก็ยังไม่เจอนะใช่ไหมเกาะพอร์ตนะจะไม่มีคนนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเกาะแมนชั่นหรือว่าเกาะเต่ากันนะครับทุกคนนี่ teleport ไปเลยอ่ะโอ้โห teleport มาเจอเป็นพ่อหนุ่มเบคอนเลยนะครับผมในรอบนี้ให้เขาเลือกแบบว่าผลโหดๆไปเลยละกันนะครับไอ้หนุ่มถ้าเกิดเองอยู่และเองเลือกแปลว่าเองโชคดีนะวันนี้อาจจะเป็นวันดีของเองอ่ะมาเอาไปเลยระหว่าง dragon หรือว่าจะเป็นผล leopard หรือว่า rampage แล้วแต่คนจะอ่านแล้วแต่คนจะเรียกอ่ะเราให้นายเลือกเพื่อนเองอยู่เปล่าวะไอ้หนุ่มน้อยหัวคงหัวขาวอยู่ไหม เราจะให้โอกาสเขาอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนถ้าเกิดเขาไม่อยู่เราจะเปลี่ยนคนนะครับเหมือนเขาจะอยู่นะครับทุกคนแต่ว่า ยังไงอ้าวเขาวิ่งไป trade เฉยเลยนะครับทุกคนโอเคในเมื่อเขาวิ่งไป trade งั้นเดี๋ยวเรามาคุยกับคนนี้ละกันนะครับเฮ้ยนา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 ยอยู่เฉยๆใจเย็นๆก่อนเพื่อนอ่ะสิทธิ์นั้นเป็นของนายมังกรหรือว่าเสือดาวอ้าวไม่สนใจแล้วเหรอเพื่อนลีโอ no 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 สิทธิ์นี้กำลังเป็นของคนนี้อยู่นะบอกเลยฉันสามารถซื้อให้นายได้เด้อ I can buy you นะเว้ยสนใจเปล่าเพื่อนถ้าเกิดเขาก้มหน้าก้มตาใส่กำแพงงั้นเราขอเปลี่ยนใจมาที่คนนี้เฮ้ยนายอยู่เฉยๆก่อนนายนี่นายอะนายอะนายอะนี่สิทธิ์นั้นเป็นของนายเดี๋ยวนี้มังกรหรือว่าเสือดาวเหมือนกับว่าโลก3จะไม่ค่อยมีใครสนใจเรานะครับทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมโลก3ถึงไม่ค่อยมีใครสนใจหรือว่าโลก3นี้มีแต่คนแบบว่ารวยๆสายปงสายปีแบบว่ามีทุกผลแล้วใช่ไหมโอเคคนคนนั้นเดี๋ยวเราให้เขาตอบอีกหนึ่งรอบนะครับทุกคนว่าเองจะเอามังกรหรือว่าเองจะเอาเสือดาวตอบมาหน่อยเพื่อนจะซื้อให้ ให้เวลาเขา5วินะครับทุกคนโอเคคนคนนี้ไม่ตอบแปลว่าตัดสิทธิ์หมดสิทธิ์นะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปหาคนต่อไปกันดีกว่านะครับที่เขาสนใจเราคนนี้ให้โอกาสไปแล้วเอ้ยผลแสงผลแสงหวัดดีนายเราให้นายเลือกเอสเวิร์ดเอสเวิร์ดมานี่เอ็ดเวิร์ดให้เลือกเพื่อนให้เลือกเอาเอ็ดเวิร์ดเอ็งอยู่เฉยๆสิเพื่อนเราให้นายเลือกนะเว้ยสิทธิ์นี้มันกำลังจะเป็นของนายนะเว้ยเอ็ดเวิร์ดเราให้นายเลือก dragon หรือว่าจะเป็น leopard โอเคเขาไม่เลือกนะครับทุกคน เขาไม่เลือกโอเคไม่มีใครเลือกงั้นนายแหละพ่อหนุ่มชอบเล่นว่าวเอ็งจะเอาไหมสิทธิ์นี้เป็นของนายอ้าวเราไม่สามารถพิมพ์ข้อความได้แล้วเอายังพิมพ์ได้อยู่นะครับทุกคนสิทธิ์นี้เป็นของนายนะครับเอ็งจะเอาไหมถ้าเกิดคนคนนี้ไม่เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาพ่อหนุ่ม M4 กันดีกว่านะครับ M4 เขาบอกว่า Leo นะครับ M4 Leo M4 Leo M4 อยู่ไหน M4 นี่ไง M4 เอ้ยนายเราเจอนายแล้วอะเราให้นายเลือกนะเพื่อนว่านายจะเอาอะไร M4 เลือกมา1อันเลือกมา1อันเพื่อนโอเค M4 เลือก Leopard โอเคนายเลือก Leopard นะเพื่อนจัดไป นายเลือก Leopard จัดไปเลยนะครับคนที่เหลือแบบว่าไม่มีใครเลือกเลยนะครับนั่นแปลว่าสิทธิ์นั้นถูกตัดสิทธิ์และนายได้ไปนะโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการกดผล Leopard ให้กับพ่อหนุ่ม M4 กันนะครับผม M4 Gaming ใช่ไหม Leopard ราคา 3,000 เลยนะที่ร้าน Jamemy ขายประมาณ600 บาทนะครับทุกคนมาซื้อกันได้เด้ออ่ะจัดไปเลยนะครับผล Leopard จัดไปงามๆเด้อพี่น้องเด้ออ่ะจัดไปเลยเรียบร้อย อ้าวเพื่อน oh my god นี่ oh my god เลยนะครับผมยินดีด้วยนะครับไอ้หนุ่มน้อยยินดีด้วย <laughs> คลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครชอบใจก็ฝากกันกดไลค์ subscribe แชร์เป็นกำลังใจให้บักเจมกันด้วยนะครับยังไงก็ถ้าเกิดอยากดูคลิปแบบนี้เรื่อยๆคลิปแจกๆหรือคลิปที่แบบว่าอะไรแบบนี้กดไลค์ให้กันหน่อยนะครับทุกคนยิ่งไลค์เยอะเดี๋ยวพอมี Robux เหลือๆเราจะมาแจกกันนะครับทุกคนฉะนั้นในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้กันละกันนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์ see you again จ้าจุ๊บมา